ชาวเน็ตอึ้ง ถึงกับช็อก เมื่อเพจ เอ ไอ เพจกวีดังหางโพเลดี้พรทิพย์จับโป๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ เป็นที่ตกตะลึงและเฮ็ดให้ชาวเน็ตอึ้งนะครับ หลังจากที่เพจพี่เลดี้พรทิพย์ นะครับ ณ สวีเดน สวีเดนแฟนเพจ เพิ่นได้มีการโพสต์จับโป๊ะ เพจบางเพจครับ ซึ่ง มี เอฟ ซี บางกลุ่มติ่งหมอลำท่านหนึ่ง ได้ให้สมญานามว่าอัศวินหมาขาว คนดีของสังคมที่ออกมาไล่กวี หรือพิมพ์ข้อความ เกี่ยวกับเรื่องเล่า ที่ไปในทิศทางที่แซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ปรากฏว่าชัดเจนแล้วครับ เอฟ ซี ครับทั้งฝากฟังเพจพี่เลดี้พรทิพย์งัดหลักฐาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ออกมาให้เห็นนะครับ เอฟ ซี สามารถไปติดตามได้ทั้งเพจพี่เลดี้พรทิพย์ทั้งบาทฟ้าได้เลยนะครับ แต่ส่วนประเด็นที่ผมนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ในคลิปนี้คือ เป็นที่น่าตกใจครับ ว่าไอ้คนที่ไล่กรไล่บท กวีไล่ตัวหนังสือแบบสวยงามนี้ บ่น่าเชื่อครับ แต่มีการไปเข้ากลุ่ม ตามที่ผมขึ้นให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่แหละครับ มันเหตุให้ได้เห็นถึงความย้อนแย้งในสิ่งที่เขาพิมพ์หรือสิ่งที่เขานำเสนอ ในเพจของเขา แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกครับ พี่เลดี้พรทิพย์ชี้ให้เห็นว่า ไอ้เพจเนี่ยเนี่ยแต่ก่อนมันทำอะไรมาแต่ก่อนมันคุยหรือมันนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวอะไร ชัดเจนมากๆครับ ผมบอกเลยครับคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมนำเสนอในตอนเช้า ความลับ มันบ่มีในโลก นะครับ สักมือ มันก็ต้องมีคนที่เขาเก่งกว่าล่ะครับในการที่เขาจะไปหาข้อมูล สืบเสาะ หลายเพจนำเสนอครับบุคคลปริศนาท่านนี้เป็นใครเจ้าของเพจคนนี้เป็นไผผมเชื่อว่า เอฟ ซี น่าจะได้ฮู้และก็น่าจะเข้าอกเข้าใจละครับว่าที่จริงมันมายังไง อย่างที่คลิปมื้อเช้าผมบอกครับมันวนเวียนกับคนใกล้ชิดล่ะครับ รูปภาพมันสามารถเอา เอ ไอ ตรวจสอบได้ ฉะนั้นนะครับ เห็นบ่ครับ เพจที่คิดว่าตัวเองไม่ได้เข้าข้างใคร คิดได้ว่าตัวเองเห็นคนคนหนึ่งถูกกระทำมาโดยตลอด ตัวเองก็เลยมาช่วยเหลือ ออกมาปกป้อง แล้วเป็นยังไงครับ ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาบอกว่ากินเองชงเองนะครับ เตะเขากูเจ้าของครับ คันภาษาบ้านเฮา ฉะนั้นแล้วสิ่งที่พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้มีการนะครับนำผลของการจับโปะและออกมานำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่าคนพวกนี้ครับ ความจริงใจไม่มีครับ และที่สำคัญเรื่องจริงแทบจะไม่มีนะครับ ปากเคยออกมาปฏิเสธนะครับ ว่าไม่ใช่เพจตัวเองบ่แม่นตัวเองเล่นบ่ฮู้ล่ะครับ ใครจะเล่นไม่เล่นไม่รู้ แต่หลักฐานเขาเชื่อมโยงได้ว่าในอดีตแต่ก่อนหนึ่งปีที่แล้วเพจนี้เป็นเพจของใคร ใครเป็นคนเล่นมาก่อนนะครับ และที่สำคัญที่สุด ผมเห็นแล้วถึงกับตกใจ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ เพจอีหยังเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่แปดบวก เข้าไปทำอะไรครับ รูปโปรไฟล์ รูปรอ รูปโปรไฟล์สร้างจาก เอ ไอ เนี่ย เข้ากลุ่มสิบแปดบวกเพื่ออะไรครับ มีนิสัยแบบไหน มีพฤติกรรมแบบไหนครับ ที่เข้ากลุ่มแบบนี้ อย่าบอกนะครับ ไปหาข้อมูล ไปหาข่าวสาร ย้อนแย้งครับ ฉะนั้นมื้อนี้ความจริงปรากฏแล้ว มื้อนี้สิ่งที่พี่เลดี้พรทิพย์นำเสนอให้เห็น เอฟ ซี ติ่งชั้นจีคงจะตาสว่างเนี่ยครับ ที่คุณบอกว่าคนคนนี้เป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพวกคุณนะ แท้จริงแล้วมันคือใคร เป็นใคร และที่สำคัญ มันบ่งบอกถึงพฤติกรรมนะครับ ในอดีตที่เคยเป็น เข้ากลุ่มสิบแปดบวกนี่ผมก็รับบ่ได้ละครับ ฉะนั้นผมก็เลยนำสิ่งที่พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นจับปุมานำเสนอมาขยายความให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ